สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปใส่ปุ๋ยพุทราครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
เพื่อว่าเร่งความหวานกรอบครับ ของสวนพุทราพารวยครับ ผมจะพาพี่น้องไปชมวิธีการใส่ปุ๋ยให้มันหวานครับ ว่าเราจะใส่ปุ๋ยหยังครับ มันถึงจะหวานกรอบอร่อย นี่ครับ สูตรนี่แหละครับ ที่ผมจะใส่ในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปข้างในสวนครับ เพราะว่าสวนเฮาเป็นสวนกางมุ้งครับ แบบปิดข้างบนพร้อมครับ พื้นที่ก็หลายเติบอยู่ดอกครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปนำกันครับ นี่ครับ หมากทันอยู่ที่วันที่ 5 พฤษภาครับ กำลังจะสุกแล้วครับ ก็เลยเริ่มใส่ปุ๋ยหวานให้มันแล้วครับ เพื่อว่าเพิ่มความหวานความกรอบให้หมากทันเฮาครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามันดกส่ำใดครับ บ่แม่นบักองุ่นเด้อครับเนี่ย บักทันเด้อครับเนี่ย คือต้นเดียวนี่มีหลายสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์บ่ทันเป็นหมากก็มีครับ คือตอนที่มันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้คือสามรสแสงทองครับ ผมจะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ผมจะใส่ปุ๋ยให้เบิ่งครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ใกล้พอกินแล้วครับ น่าจะอีกบ่หลายมื้อครับ ก็สุกแล้ว คือสวนกางมุ้งครับ แบบปลอดภัย บางต้นมันก็บ่ทันได้ใหญ่ครับ แต่ว่ามันก็เริ่มมีหมากหลายแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับนี่ ใหญ่ครับ ลูกใหญ่ แต่ว่าเป็นบอมเบย์ครับ รสชาติหวานครับนี่ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับนี่ ใหญ่กว่าบักนาวแล้วครับนี่ น่าจะสุกในบ่ดนเลยครับ ครับ มาเริ่มใส่ปุ๋ยหวานกันเลยครับ หญ้าก็หลายเถอะดอกครับ แต่ว่าบ่ได้ตัดครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อน จะตัด นี่ครับ คือปุ๋ยสูตร 13 13 21 ครับ ใส่ลงไปในขุมที่ขุดไว้ครับ ขุดแล้วเราก็ถมไว้ครับ เพื่อว่าเร่งความหวานครับ ความหวานความกรอบ ใส่แล้วก็ถมไว้ ถ้าพี่น้องสนใจอยากซิม ก็เชิญมาซิมได้เลยครับ อยู่ที่บ้านดอนซี ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวนพุทราพารวย หรือพี่น้องอยากติดต่อมาเที่ยวชมก็ได้ครับ มาชมสวนก่อนก็ได้ ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 098 ครับ 483 9664 ยินดีจะพาพี่น้องมาชมครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยผมกะขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะพาพี่น้องมาชมบักทันอีกครับ ดีกระดกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ